สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ นะครับ มาดูนะครับมาดูความเก่าแบบเป็นเหตุและผลกันนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับเนาะ ก็หยิบขึ้นมาไหมครับเนื้อหาเก่าๆนะครับเนาะรอยยุบตัวในซุ้มนะครับเนาะดู ไขขาวไขเหลืองนะครับเนาะเห็นไหมครับ มีกระเทาะก็ยังเก่าต้องเก่านะเห็นไหมครับดูความเก่านะครับนะดู นะครับแล้วพระสมเด็จเก่าๆเขาจะมีเนี่ยนะครับเนาะเนี่ยไขขาวไขเหลืองอย่างนี้นะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ นะครับเป็นธรรมชาติของพระผงเก่านะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เอาพระสมเด็จมาแบบมาชมกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะแต่พอดีนะครับช่วงนี้คงจะเป็นแบบคลิปที่พระสมเด็จที่ผมลงบ้างนะครับมันมีความสนใจอะไรมั้งนะครับมันก็เลยแบบมีคนได้ดูเยอะแล้วก็แบบ มีคนทักมาถามอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะครับ คือทำมาขอแบ่งนะครับแต่มันก็ปิดหมดแล้วแหละนะครับแล้วก็ เลยอ๋อนะครับก็เลยเอาอะพระสมเด็จที่เพิ่งได้มาใหม่อีกองค์หนึ่งนะครับผมหน้านี้นะครับก็ดูความเก่าด้วยกันนะครับผมนะเนี่ยนะครับ แบบเป็นเหตุและผลนะวันนี้นะครับเนาะ นี่นะดูไหมครับเก่าไหมครับนะ เนี่ยนะครับคราบไขนะครับความเก่านะครับเนาะไขขาวไขเหลืองไขมันก็เป็นธรรมชาติของ พระเนื้อผงอยู่แล้วนะครับเป็นไขขาวแรกๆก็จะเริ่มออกเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยนะเห็นไหมครับนี่นะครับผม ก็นะครับเนาะก่อนจะมาเข้าเรื่องของเรานะครับเนาะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็นะครับ พอดีเมื่อสักเมื่อวานนะครับผมเห็นข้อมูลสำคัญอีกข้อมูลหนึ่งนะครับเนาะเป็นพระที่นะครับ เป็นพระรุ่นหนึ่งที่มีประเด็นดราม่ากับผมพอสมควรนะครับตั้งแต่ทำคลิป YouTube มานะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยบริเวณ นะครับเดี๋ยว ไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยว ก็จะเป็นนะบริเวณนะเนี่ยนะครับเป็นพระเนี่ย นี่นะ เป็นพระเทิดขนนกนะบริเวณนะเนี่ยนะครับผมลงไม่เมื่อเนี่ย3 ปีที่แล้วนะครับเนาะ พระเทิดขนนกค่ายอดิศรปี2514นะครับก็คือนะครับเนาะ ในประวัติที่หาข้อมูลได้ก็มีหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับเนาะนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้ ก็จะมีแบบว่าเนี่ยนะครับ มีเม้นมานะครับว่านะครับเหมือนแบบ คือมาว่าผมนะครับคือมาว่าผมว่าผมให้ข้อมูลผิดๆนะครับว่าพระรุ่นนี้นะครับเนาะเขาว่านะครับไอ้ติ่งสายตรงเขานะครับนอนในกลุ่มสายตรงเขานะครับเป็นติ่งนะครับนะเขาว่าเฮ้ย นะเขาว่านะครับคุณให้ข้อมูลผิดๆคุณให้ข้อมูลผิดๆได้ยังไงนะครับพระรุ่นนี้นะครับคือหลวงพ่อกวยไม่ได้ไปปลุกเสกนะอะไรอย่างนี้เขาก็บอก ประมาณนี้นะครับเนาะนะครับ แล้วตอนนี้นะครับมันก็เลยมีคลิปต่อๆมาไหมครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับหลวงพ่อกวยผมก็เลยทำคลิปต่อมานะครับเนาะ เขาบอกประมาณว่านะพี่เขาบอกประมาณว่านะครับว่า หลวงพ่อกวยไม่ได้ไปคือหลวงพ่อกวยไม่ได้ไปปลุกเสกนะครับแล้วตอนนี้นะครับคนที่ ได้ข้อมูลจากผมไปนะครับแล้วเขาไปเช่ามาแล้วเขาลงไปในกลุ่มหลวงพ่อกวยของเขานั่นแหละนะครับ แล้วตอนนี้นะเขาบอกว่าเชื่อไหมนะครับองค์ละ50องค์ละ100นะครับองค์ละ50องค์ละ100ก็ไม่มีคนซื้อจะพูดอย่างนี้นะครับเนาะ เขาพูดอย่างนี้นะครับเนาะแล้วผมก็เลยบอกว่าเอาพี่ องค์ละ50องค์ละ100พี่ซื้อมาเลยกว้านซื้อมาเลยกว้านซื้อเอามาให้ผมผมรับไม่อั้นนะครับผมให้องค์ละ200ด้วยพี่ได้กำไรนะครับ ไม่หามาขายคือหามาขายผมไม่ได้ก็บอกว่าเอ้า อย่างนั้นคุณก็หาซื้อเองดิคุณก็หาซื้อเองที่ จะได้มีหลักฐานว่าคือจะได้มีหลักฐานว่าผมประกาศรับซื้อ แล้วผมไม่รับซื้อจริงนะครับเนาะ แล้วผมก็ทำตามกันเนี้ยนะผมก็รับซื้อนะครับผมก็รับซื้อผมก็ประกาศรับซื้อนะครับใครมีเอามาขายผม200นะครับไป2ปีกว่ามีมาขายอยู่2คน นะครับเนาะ คือมีมาขายอยู่2คนนะครับเนาะแล้ว2คนนั้นนะครับผมก็ว่าคุณเห็นคลิปใช่ไหมว่า200ผมรับซื้อตามนี้นะครับแต่นะครับแต่ ผมรับซื้อตามนี้แต่ผมอยากจะเหมือนแบบ เปิดมุมมองเปิดโลกทัศน์ของคุณนะครับเนาะพระเครื่องนะครับมันไม่ได้มีแค่ในกลุ่มติ่งของคุณหรอกนะครับนะพระอย่างเงี้ยนะครับผมดูที่เขาเอามาขายผมคือพระแท้นะครับนะครับคุณขายผม200นะครับคุณเอาพระคุณถ่ายรูปอย่างเงี้ยนะครับเนาะพระที่คุณมาขายผมนะคุณขายผม200นะครับเนาะผมรับซื้อราคานี้แหละแต่ผมอยากจะเปิดโลกทัศน์ของคุณนะครับนะ คุณถ่ายรูปอย่างนี้นะหน้าหลังนะครับ แล้วคุณก็ไปขายในกลุ่มพระประกันแท้นะครับนะคุณไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเปิดครับประกันแท้นะครับ2คนนั่นนะลงไปนะครับ ลงไปนะครับ รีบเม้นมาถามพี่คนถามราคาจะให้ผมเปิดเท่าไหร่ก็บอกผมก็เลยบอกว่าอ้าวก็คุณจะขายผม200ไม่ใช่เหรอนะครับ คุณจะเปิดเท่าไหร่ก็หัวเราะ ก็คือมันก็อยากคนเขาก็อยากขายพระได้แพงกันทั้งนั้นแหละผมเข้าใจนะครับสุดท้ายก็จบไป800มั้ง800หรือ600เนี่ยคนหนึ่งนะคนหนึ่ง8คนหนึ่ง6เนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะ ก็จบไปนะครับจริงๆนะครับนะพระรุ่นเนี้ยนะครับไอ้800 600อ่ะคือราคาขายเร็วๆไม่มีนะครับนะราคาขายเร็วๆนะครับแต่ถ้าไม่รีบรอเนื้อคู่เขาเรียกกันหลักพัน นะครับ นี่แหละครับเป็นพระที่มีประเด็นดราม่ากับผมมาองค์หนึ่งนะครับเนาะมารุ่นหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้นะครับ ผมไปเห็นนะครับข้อความของไม่ใช่อย่าว่าเป็นข้อความเลยนะครับแล้วก็เป็น
เนี่ยนะครับเป็น
ของอาจารย์ละกันนะครับของอาจารย์โทนนะครับเนาะนะครับเดี๋ยว จะให้เป็นข้อมูลกันนะครับเนาะเดี๋ยว ก็นะครับเนาะ เล่นพระนะครับมันก็ เขาก็เล่นกันทุกคนนะเพื่อนพี่นะแต่อยากจะแบบว่า อยากจะแบบนะ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่แบบคุณอยู่ในติ่งคุณแล้วคุณก็ไปแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับเห็นไหมครับขออนุญาตอาจารย์โทนด้วยนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่นะครับพระเทิดนะครับเนาะอ่ะดูภาพพระก่อนเห็นไหมครับ นี่นะครับ พระเทิดขนนกนะ <coughs> ค่ายอดิศรแล้วดู เนี่ยนะ เนื้อทองแดงดมดำหลวงพ่อโทหลวงพ่อเงินหลวงพ่อกวยปลุกเสกค่ายอดิศรเห็นไหมครับ พระเทิดค่ายอดิศรสระบุรีปี14ไหมครับหลวงพ่อกวยนะทำไมคุณไม่เม้นไปว่าเขาบ้างอะ ถูกไหมครับคุณอาจจะเถียงกับผมผมไม่ดังผมไม่มีชื่อเสียงคุณอาจจะเถียงกับผมชนะแต่คุณอย่านะครับระดับอาจารย์ใช่ไหมครับอาจารย์เขายังเล่นอย่างนี้เลย นะครับแล้วคุณจะเลือกเชื่อ ติ่งกลุ่มคุณนะครับกับอาจารย์หลายๆท่านนะครับผมดูอาจารย์ทุกคนนั่นแหละนะครับ ก็ดูแล้วกันเห็นไหมครับ นะครับผมก็อยากจะฝากติ่งนะครับว่าคุณจะเลือกเชื่อใครมันก็เรื่องของคุณ นะครับแต่ถ้ามีก็ยังรับซื้ออยู่นะองค์ละ200อ่ะ <laughs> ไม่อั้นนะใส่รถ10ล้อมาก็ซื้อทั้งรถ10ล้อนะครับแต่ขอให้แท้นะครับก็อยากจะบอกเหมือนกันนั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยผมประกาศแล้วไม่รับซื้อจริงอ่ะผมก็รับประกาศไปตั้งนานแล้วล่ะนะครับมันไม่มีคนมาขายนะครับนะเดี๋ยวเขาบอกว่าจะได้มีหลักฐานเวลาอันนั้นอันนี้ว่าผมไม่รับซื้อจริงแบบหลอกลวงนะครับนะก็ไม่เห็นมีสักทีไม่รู้หายไปไหนไม่รู้นะครับทีว่าผมมาว่าจังแต่ขอโทษผมว่ามีหรือเปล่า นะครับ เนี่ยก็ดูนะครับ ก็ดูนะก็เห็นจ่าๆกันไปเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ นะ คุณตั้งกลุ่มนะครับนะคุณให้ความรู้นะครับที่ผมบอกนะครับนะคุณเหมือนแบบ เหมือนอยากจะเผยแผ่ของหลวงพ่อกวยนะครับแต่จริงๆนะปี14คุณบอกว่าพิธีดังๆใหญ่ๆขนาดเนี้ย คุณบอกว่าหลวงพ่อกวยไม่ได้ไปเสกเอ้าแล้วตกลงหลวงพ่อกวยท่านเก่งจริงๆหรือเปล่าครับ พิธีดังๆขนาดนี้เชื่อไหมครับพี่ๆนะครับพระธุดงค์ที่เดินธุดงค์อยู่นะครับ รุ่นนี้พลเอกเปรมนะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะพลเอกเปรมนะครับเป็นของค่ายอดิศรพลเอกเปรมเอาฮอไปไล่รับหมดเลยนะ ที่เดินอยู่ในป่าในดงขั้นไปเดินไล่รับมาหมดทุกคนเลยนะครับแล้วคุณบอกว่าหลวงพ่อกวยไม่ได้ไปเสกอ่ะ ตกลงคุณจะเผยแผ่หรือคุณจะดิสเครดิตท่านครับ ตกลงมันสายตรงยังไงครับผมไม่เข้าใจ <laughs> นะวันนี้นะอันนี้อยากจะฝากบอกกันนะครับว่าผมชัดเจนนะครับอาจารย์เขาก็เล่นอย่างนั้น นะครับเนาะ นะครับ ก็อยากจะบอกว่าติงเติงอะไรนั่นนะครับเนาะ นะครับฟังใครก็ได้ฟังใครทุกๆคนฟังผมด้วยนะครับ ฟังแล้วอย่างงมงายนะครับฟังแล้วเอาไปเชื่อฟังแล้วเอาไปคิดนะครับอย่าเอาไปเชื่อ นะครับคิดถึงเหตุและผลนะครับหลวงพ่อกวยท่านปี1กว่าถึง2กว่าเนี่ยเป็นช่วงพีคของท่านเลยนะครับเป็นนักฟุตบอลนี่ก็ อายุประมาณ25นะกำลังเป็นสมันตกมันกำลังแบบเฟี้ยวฟ้าวแบบวิ่งแบบนะครับคือท่านกำลังช่วงพีคนะครับแล้วพิธีตอนนั้นบอกว่าแล้วพิธีใหญ่บอกว่าท่านไม่ได้ไปอ่ะ มันใช่เหรอตกลงท่านเก่งจริงๆหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะวันนี้แล้วนะอันนี้ก็อยากจะฝากบอกกันนะครับมานะครับมาลงกล้องนะครับผมนะ ก็เป็นข้อมูลนะครับเนาะจะได้แบบ เป็นพระรุ่นหนึ่งที่มีประเด็นกับผมพอสมควรเลยนะครับพอดีได้เห็นอาจารย์เขาก็นะครับก็เลยมาไอ้นี่กันนะครับมาบอกกล่าวกันนะครับผมนะก็มานะครับดูพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเนาะแนวทางการเล่นหานะครับก็คือนะครับเนาะ ดูความเก่าแบบเป็นเหตุและผลนะครับก็ ดูนะครับ ดูคราบไข่เห็นไหมครับ แล้วก็ดูขาวๆเหลืองๆนะครับเดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขาวๆเหลืองๆแล้วก็รอยปีรอยย่นนะครับดูคราบเหลืองๆเห็นไหมครับนี่ นะครับผมเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็อ่ะ มันจะมีอีกเล่มหนึ่งที่ผมว่าด้านหลังเขาสวยดีนะครับรวมด้านหลังของนะครับด้านหลังพระสมเด็จที่วัดระฆังที่ เนี่ยเนื้อหาดีๆนะครับเดี๋ยว คึบ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะเป็นขาวๆเหลืองๆที่ผมบอกนะครับนะดู นี่ครับ เนี่ยรอยปีขอบเห็นไหมครับรอยปีขอบเนี่ย นี่เห็นไหมครับปีขอบนะครับเนาะ นี่ นะครับ ปีขอบยับย่นนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นขาวๆเหลืองๆเห็นไหมครับคราบเหลืองๆเนี่ยนะครับ เหลืองๆอย่างนี้นะเพื่อนพี่ไปลองดูนะครับในพระบางขุนพรหมก็มีนะครับนะเนี่ย นะครับเนี่ยจะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับมันอาจจะเป็นปฏิกิริยาของ อะไรอย่างหนึ่งนะของ พระนะเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับ ดูคราบไขความเก่านะครับผม แล้วเพื่อนพี่ดูนะครับเนาะเห็นไหมครับพิมพ์นะความคมของฐานนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยดูเป็นเหลี่ยมเลยเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยนะครับเนาะ ความคมของแม่พิมพ์นะครับผมนะนี่ เอามาลงกล้องส่องกันนะครับ ก็นี่นะไม่มีนะ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับมาดูความเก่ากันนะครับเนาะ ดูเห็นไหมครับ เนี่ย คราบไขต่างๆเห็นไหมครับไขขาวไขเหลืองแล้วก็เนื้อหาท่านเนี่ยจะเป็นขาวๆเหลืองๆเนี่ยไม่มีนะ นี่นะครับ ดูนะครับ การยุบของซุ้มด้านในเห็นไหมครับการยุบตัวนะครับผมนะ เนี่ย นี่นะครับเนาะ ขอบข้างนะครับดูไขนะไม่มีนะเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับเนาะรอยปีเห็นไหมครับรอยปีขาวๆเหลืองๆนะครับเนาะดู แล้วก็ไขความเก่านะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ดูเห็นไหมครับไขความเก่านะครับเนาะ นี่นะ <coughs> นะครับ ถ้านะครับที่นะคน เล่นพระคนศึกษาพระแล้วกันนะครับเนาะทุกวันนี้นะครับเนาะ คนเล่นพระจริงๆก็น่าจะรู้นะครับเนาะพระสมเด็จทุกวันนี้นะครับเนาะมือใหญ่ๆนะครับเนาะ เขาเปลี่ยนหน้าพระนะครับเนาะเขาเปลี่ยนหน้าพระไปทางเนี่ยกายภาพนะไปทางความเก่านะครับไม่ค่อยมีแล้วนะครับไอ้ติ่งนั้นติ่งนู้นติ่งนี้ไม่มีแล้วนะครับเขาจะดูเนี่ยเนื้อหาขาวๆเหลืองๆอย่างนี้แหละนะครับ มีคราบไข่อย่างเงี้ยนะพี่นะครับมีคราบไข่อย่างเงี้ยนะครับ เขาเปลี่ยนนะครับ เพราะมันก็คือนะครับเนาะมันไม่ได้อะไรเข้าใจยากนะครับเนาะ นะครับก็คือเล่นพระเก่านะครับเล่นพระเก่ามันก็ดูให้เก่าอ่ะผมพูดถูกไหมครับมันไม่ได้อะไรมากมายเลย นะครับเนาะมันก็ดูให้เก่าไหมครับเก่าๆอย่างเงี้ยดูดิพี่ดูนะครับ บินก็ยังเก่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับผม ดูเนื้อในไหมครับ เนื้อในเขาไม่ได้เป็นเนื้อพลาสเตอร์ไหมครับมีมวลสารด้วยไหมครับเนาะ ดูเห็นไหมครับดูในขอบนะลืมบอกนะครับเนาะ เม็ดแดงนะครับเม็ดดำนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับ เม็ดแดงก็เศษนะครับพระกุนะครับเนาะแล้วก็เม็ดดำก็ผงใบลานนะครับเกสรดอกไม้อะไรพวกนั้นนะครับเห็นไหมครับ เขามีกาวแบบมีมวลสารน่ะไม่มีนะครับเนาะนะครับพระเครื่องนะครับเนาะ นะครับ ถึงบอกนะครับเนาะดูคราบไข่นะครับ ดูความเก่าให้เป็นเหตุและผลนะครับทำไมถึงมีคราบไข่ไม่มีนะผมพูดตลอดนะครับ พระเนื้อผงนะครับพระเนื้อว่านนะครับพระเนื้อผงเนื้อว่านนะครับเนาะ พระเนื้อผงเนื้อว่านพวกนี้นะครับเขาไม่ได้พระเป็นพระที่ผ่านความร้อนนะครับเนาะ ถูกไหมครับนะครับผงเอามากองนะครับผงเอามากองเนี่ยนะครับผง หรือว่านเนี่ยนะครับคุณเอามากองนะครับถ้าคุณไม่เป็นน้ำถ้าคุณไม่เอาน้ำนะครับเนาะไม่ว่าจะตั้งอิ้วไม่ว่าจะน้ำตาลน้ำอ้อยเคี่ยวอะไรก็ช่างให้เป็นของเหลวอย่างเงี้ยนะครับให้เป็นอย่างเงี้ย นิ่มๆอย่างเงี้ยถูกไหมครับ ถ้าเป็นเศษดินเศษว่านเศษผงปนๆจับมานะครับคุณเอาบล็อกไปกดให้ เอาบล็อกให้ไปกดให้ตายมันก็ไม่ขึ้นรูปผมพูดถูกไหมครับและตอนนี้คุณไปเป็นน้ำอย่างเงี้ยนะคุณเป็นน้ำทำให้เป็นของเหลวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาบล็อกมากดตึ้มถูกไหมครับ นะครับบล็อกมากดตึ้มนะครับแล้วตอนนี้ไม่มีนะนานไปน้ำนี่แหละที่ทำให้ ที่ทำให้ผงกับว่านเป็นของเหลวเนี่ยครับมันก็จะผุดนะครับ มันก็จะผุดขึ้นมาตามผิวถูกไหมครับ มันก็จะผุดขึ้นมาตามผิวก็คือส่วนหนึ่งเขากดใช่ไหมครับเนี่ยเขากดตึ้มนะครับน้ำมันก็ซึมออกมาอยู่แล้วแหละนะครับพอน้ำพอเป็นรูปอย่างนี้นะกดมาน้ำมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เก่ามาขึ้นมาอะไรเงี้ยน้ำที่เยิ้มตามอย่างเงี้ยมันก็ต้องเป็นใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นไขนะครับเหมือน ปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับคาบไขว่านนะเขาเรียกนะน้ำไขว่านนะครับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกตั้งอิ้วผุดนะครับเห็นไหมครับเหลือตัวประสานผุดนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีแล้วมันก็จะมีการไล่ลำดับเห็นไหมครับ ขาวเหลืองนะครับผมนะ ครับ มันจะเป็นประมาณนี้เองวันนี้นะมันมีเหตุและผลนะครับก็อย่างที่บอกนะครับดูความเก่าให้เป็นเหตุและผล นะครับมันจะไม่เป็นปื้นเป็นอะไรไปเลยนะครับมันจะเป็นแบบเป็นเหตุและผลนะครับเนาะ ในองค์พระนั่นแหละนะครับคือ ดูแบบวิธีการสร้างนะครับเนาะ นะครับน้ำถูกไหมครับ น้ำผ่านมาเป็นร้อยปีมันอบร้อนชื้นถูกไหมครับแล้วน้ำมันจะไปไหนน้ำมันมีการระเหิดระเหย ถูกไหมครับนะครับเหมือนโลกเรานะครับเนาะถูกไหมครับโลกเรามันมีฝนตกลงมาเป็นไงครับ ไหลลงแอ่งน้ำถูกไหมครับแอ่งน้ำ โดนแดดเป็นไงครับพอผ่านหน้าร้อนโดนแดดเป็นไงครับระเหิดเกิดอาการระเหิดระเหยขึ้นฟ้าเหมือนเดิมเป็นเมฆถูกไหมครับ เป็นเมฆพอเกาะตัวกันได้อุณหภูมิ ก็ตกลงมาเป็นฝน ถูกไหมครับมันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้โลกเรามันหมุนหมุนหมุนอย่างนี้แหละนะครับน้ำมันคือเป็นหมุนหมุนอย่างนี้แหละ นะครับแล้วคุณมาใส่ในนี้ใช่ไหมครับ นานเข้ามันอบมันร้อนมันชื้นนะครับประเทศไทยอะนะครับ มันก็ไม่แปลกที่น้ำมันจะเป็น ระเหิดระเหยขึ้นมานะครับเนาะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะ มันเป็นธรรมชาติขององค์พระนะบรรพีนะที่อยากจะบอกกันนะครับผมนะดู เห็นไหมครับ นี่ นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับเนาะ ที่แวะรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับตลอดมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าพอจะได้ความรู้ได้แนวทางในการสะสมพระนะครับแล้วก็ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ